ทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเอง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากสำหรับพวกเราในยุคที่การเรียนรู้ไม่มีขอบเขตนั่นคือทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเองหรือ Self Directed Learning ค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะถ้าเราอยากเก่งเรื่องใดเรื่องหนึ่งเราจะรอแค่ครูสอนหรือเราจะหาคำตอบเองได้จากหนังสือวิดีโอหรือแม้แต่บทความในอินเทอร์เน็ตคำตอบก็คือเราสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ ช่วงที่หนึ่งความหมายและความสำคัญ การเรียนรู้ด้วยตนเองหมายถึงการที่เรากำหนดเป้าหมายวางแผนและลงมือเรียนรู้ด้วยตัวเราเองโดยไม่ต้องรอให้ใครมาบอก แล้วมันสำคัญยังไงน่ะเหรอคะ เพราะในอนาคตโลกเปลี่ยนแปลงเร็วมากทักษะที่เราเรียนวันนี้อาจล้าสมัยในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าการเรียนรู้ด้วยยอตัวเองช่วยให้เราปรับตัวได้และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ตลอดเวลา ช่วงที่สองทักษะสำคัญในการเรียนรู้ด้วยตนเองทีนี้เรามาดูกันว่าทักษะที่ช่วยให้เราเรียนรู้ด้วยตนเองมีอะไรบ้าง หนึ่ง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ให้ลองถามตัวเองว่าฉันอยากเรียนรู้อะไรและให้ตั้งเป้าหมายที่ทำได้เช่นอ่านหนังสือวันละสิบหน้า สอง วางแผนและจัดการเวลา สามารถใช้ปฏิทินหรือแอปพลิเคชันช่วยจัดการเวลาเช่น Google Calendar สาม ค้นคว้าข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่หลากหลายไม่ควรจำกัดตัวเองแค่หนังสือเรียนนะคะลองดูวิดีโอหรือฟังพอดแคสต์เช่น TED Talks ก็ได้ สี่ ทบทวนและประเมินผล ให้ลองทำแบบทดสอบหรือสอนเพื่อนดูถ้าเราสอนได้แปลว่าเราเข้าใจจริงๆ ช่วงที่สาม ข้อคิดส่งท้าย สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเรียนรู้ด้วยตนเองคือวินัยและความอยากรู้อยากเห็นค่าถ้าเรามีทั้งสองอย่างนี้เราก็จะสามารถเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้ตลอดชีวิตอย่าลืมนะคะว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความรู้อยู่รอบตัวเราสิ่งที่เราต้องทำคือเริ่มต้นเรียนรู้ด้วยตัวเองตั้งแต่วันนี้ ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังแล้วอย่าลืมลองนำทักษะเหล่านี้ไปใช้กันนะคะขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนรู้แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ